และส่วนนี้จะเป็นบริเวณ เบาะหลังซ้าย มาดูรอยอาร์คกัน ตรงนี้เราจะให้เห็นชิ้นส่วนบางอย่างนะครับที่ยังติดอยู่ จะเห็นรอยอาร์คนะครับ เป็นระเบียบดีหมดเลย ไม่มีรอยตรงไหนที่มันหายไป ก็จะมีกลมๆอยู่ตลอด นะ ไม่มีอะไรที่มันหายไป แต่ว่ามีตัวหนึ่งให้สังเกตเล่นๆ เป็นประสบการณ์นะครับ จะเห็นตรงนี้ไหมฮะ ผมชี้ไปเล็กๆ อันนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงปลายเล็บผมเนี่ย นี่เป็นเศษของ กระดาษกาว <laughs> ที่หลงเหลือจากการที่ ช่างเนี่ยทำสี เขาก็จะใช้กระดาษกาวปิด เพื่อที่จะพ่นสี และลอกกระดาษกาวออกไป มันก็จะเหลือแนวของสีเดิมเป็นรอยแบบนี้นะครับ แต่นี่นะฮะ กระดาษกาวก็ อาจจะลอกไม่หมด ทำให้ยังเหลือเศษของกระดาษกาวอยู่ กระดาษกาวซึ่งถูกพ่น ก็จะกลายเป็นสีแดง สีแดงเดียวกันกับสีรถที่ทำใหม่ ก็เนี่ยฮะนี่ สังเกตได้ คือมันมีร่องรอยที่หลงเหลือแบบนี้ก็จะทำให้เราสังเกตได้ ครับเป็นประสบการณ์ครับ เผื่อบางทีท่านดูรถคันอื่นแล้วเจอ อาจจะไม่ได้ทำสีแตกต่างกันอย่างชัดเจนแบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นทำสีแทนสีเดิมเลย แล้วเจอร่องรอยแบบนี้ เจอร่องรอยกระดาษกาว นะ มันก็ทำให้ท่านรู้ว่า รถคันนี้ผ่านการทำสีมาแล้ว หรือบางทีเราดูตามซอกต่างเจอเศษกระจกแบบนี้ สมมุติว่าเจอเศษกระจกอยู่ใน ประตู ก็เป็นไปได้ที่ ประตูเคยโดนชน สมมุตินะประตูเคยโดนชน แล้วก็มีการเปลี่ยนกระจก ก็เลยทำให้มีเศษกระจกเดิมอยู่แบบนี้ครับ ก็ร่องรอยเล็กๆน้อยๆตรงนี้มันสามารถบอกอดีตได้